ก้อยเสือคั่วโอ้โห ก้อยเสือคั่ว อืม ก้อยเสือพี่น้องก้อย ก้อยเสือ เทเลือดไปเลย ก้อยเสือคั่ว อันนี้เฮ็ดเฮ็ดน้ำจิ้มไปแล้ว เฮ็ดน้ำจิ้มไป แล้วบ่ต้องปรุงยาก น้ำจิ้มแจ่วข้นๆเลย เดี๋ยวใส่ลงไป อืมแล้วเอาไปคั่ว คนเข้ากันพี่น้อง คั่วแซ่บๆนัวๆเปิดไฟอ่อนๆอุ่น คั่ว ปั่นค่อยคั่ว คนดูๆพี่น้องเดี๋ยวมันไหม้ สิพามาเก็บ ใบมะกอก ไปไปใบมะกอก ย่างไป เห็นบ่ใบมะกอกพี่น้อง สิพาตัดเอาจักยอดหรือสองยอด อื้อหือ มึงยอดอ่อนๆเลยนะ เก็บเอา ตัดเอา ตัดเอาเลย โอ้โห เชี่ย ยอดยังอ่อน สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนมื้อนี้สิพามาซอย ของแซ่บๆเหมือนเดิมพี่น้อง ก้อย ก้อยเสือคั่ว ก้อยเสือคั่วพี่น้องผักก็มีแล้วโอ้ใบมะกอก ยังอ่อนเลย ใบอ่อนผักแพรวโหระพาโอ้ผักหลายอย่างมื้อนี้ เพิ่นน่ะเต็มอยู่ผักจักอิหยังนะต้นหอมต้นหยังอะ ได้ลูกโดดได้บักกอกใบบักกอกมากับ แซ่บๆมามาบ่หลายแล้วมาซอยนำกันโลดพี่น้องเอ้ยมาซอยนำกันโลด เบิ่ง ข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆค่อยแซ่บ มาบ่เว้าหลายแล้วเนาะ ผู้ใดกำลังซอยอยู่แถวใดเนาะคอมเมนต์บอกหน่อยพี่น้อง มาบ่เว้าหลายแล้วขออนุญาตใส่ช้อน ขออนุญาตใส่ช้อนดีกว่า ก้อยเสือคั่วโอ้โห ก้อยเสือคั่ว อืม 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 ตามใบมะกอกเพิ่ง ใบมะกอกเพิ่ง โคตรอ่อนอ่ะ อืม อืม ใบมะกอกโคตรหอม อืม ใบงามเลย อืม ผักแพรว อืม อืม นัว โอ้แซ่บแบบ เมนูนี่สงสัยหลายคนติดใจเลย ก็ได้กินเนาะ อืม อืม โหระพา อืม หอมเปรี้ยว ลำแบบ อืม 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 เปิดไฟอ่อนๆขั่ว อย่างดีเลย โอ้โห ขมไปแล้ว เฮ็ดน้ำจิ้มหาดเลยบ่ต้องบ่ได้ปรุงหยัง อืม ยอดกรอบ อืม อันนี้ทั้งอ่อนนะ อืม ล้างมาแม่ อืม อืม ใบมะกอก กินมันเอกลักษณ์ของมัน ยังหอมเลย อืม โบ้ สะใจดีว่ะพี่น้องเลย เน้นๆเลยเน้นๆเสือ อืม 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 ผักแพรว อืม อืม โคตรแซ่บอ่ะ อืม อืม เสียงแมว เริ่มดังแล้ว อืม โบดนัว มาพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกำลังใจนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง เห็นคลิปใหม่ๆได้มาแซ่บนัวๆแล้วก็เห็นมีดบานเจี๊ยบพอแล้วก็ไปครับผม